สวัสดีได้ไหม
สวัสดีคุณมารีเนี่ยที่เจเล่มาหามารีที่เราไปหานี่ค่ะ
เจเล่อะไร
เจเล่เจเล่ตบลีค่ะ
อ๋อ เจเล่สตรอเบอรี่ น่าอร่อยจริง
นี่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  นี่
ๆไหนมีอะไรล่ะ
มันมันมีเลขอันนู้นดู
อ๋อ มันมี
อันนี้อันนี้ไม่ใช่เอตบลีอันนี้มันเป็นอันนน
อ๋อ นี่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 
อันอันงนเคโย
โอ้เลย อันนี้เป็นของแท้หรือของปลอม
ของแท้ค่ะ
อ๋อของแท้ต้องซื้ออยู่ไส
ตั้งชื่ออยู่หน้าไทเว่น
อ๋อ ของแท้ต้องซื้ออยู่เซเว่นอีเลฟเว่นนะว่ะ
แล้วขอแล้วก็ไปตายด้วยนะคะน่ารักมาก
โดย อ่ะ เอาเอา อันนี้อันเจเล่อะไร
เจเล่งุน
อ่ะแม่นแม่นสบ
แม่
เบิ่งดูดูดีๆดูดีๆเจเล่อะไรล่ะ
เจเล่ตบลี
อ๋อ เก่งมากๆชมเชย เจเล่สตรอเบอรี่
ลองเปิดดูก่อน เปิด
เปิดได้ไหมล่ะ
เปิดไม่ได้
<laughs> เปิดไม่ได้
เปิดไม่ได้เลยอ่ะ
น่าอร่อยจริงๆ
เขาบอกว่าให้หอยเป่า
โอ้ เขาบอกว่าให้เจ้าเป่าไผไผไปซื้อให้ โอ้
พอ
พอกับไผ
พอนำแต่แม่บ่ชอบแม่แม่หน่อยอยู่เพื่อนหอยเป็นคนเดียวนำพอ
ว้ายข้อยไปคนเดียวก็พอ ลูกไปสองคนก็พอสันตะวะ
ใช่
โดย ไปซื้ออยู่ไส
ไปฉีดหน้าใช้เว่นค่ะ
อ๋อ อ๋อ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 ไป ไปซื้ออยู่เซเว่นอีเลฟเว่นเอาบ่
ไม่ เรื่องเปิด
สีมันเหมือนส้มเลย <laughs> น่าดูน่าอร่อยจริงๆ <laughs> เปิดเลยค่ะ เปิดเป็นไหมล่ะ
มันไม่เป็นอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม่เปิดให้ อ๋อ เปิดยังไงล่ะ อืมเปิด อือหือ
เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะคุณแม่
ได้ <laughs>
เห็นไหมล่ะ
ได้ไหมล่ะ
ได้แล้วเหรอ
ได้เลยอืม อ่าอ่าอ่าระวังเหี่ยด้วยอ้าวทานยังไง ทานยังไงทานให้ท่านผู้ชม
อ้าว ไปดูตรงนี้
รสสตรอเบอรี่ โดย รสชาติเป็นยังไงล่ะ
หวานกลม
โอ้ หวานกลมกล่อม เต็มหยัง
เอ็นเจครับผม
Enjoy ครับผม โอ้ เต็มหยัง
เต็มปากเต็มคำ
โอ้ เต็มปากเต็มคำ คุณหนูมะลิ อร่อยมาก เออ <laughs> คุณหนูมะลิสนุกไหมล่ะ
สนุกวันนี้
โอ้ วันนี้คุณมะลิสนุกมาก ดูดีๆ ไม่ต้องใช้สายตา <laughs> ใช้สายตาขนาด อืม โถ่โถ่ ว้าย ทานดีๆ ทานดีๆ ยังเยอะมาก อืม อร่อยไหมล่ะ ดูน่าอร่อยมาก คุณหนูทาน ดูน่าอร่อยมาก น่า
มันเป็นหน้าสีนั่น
เลย
มันมันเป็นรสสตรอเบอรี่อยู่ข้างในอ่ะ
อ๋อเป็นเจเล่ เป็นวุ้นๆเลย ใช่
มันเขาบอกว่าคนคนแล้วก็เอาไปทอด
ว้าย <laughs> อ่ะอ่ะ อ่า อร่อยมาก
นั่นนะดู
ดู ดูหน้า อันนะคุณหนูมะลิทาน น่าอร่อยมาก ว้าว
เต็มปากเต็มคำเลย
ว้า เต็มปากเต็มคำ
เอ็นเจครับผม
โอ้ เก่งมาก คุณหนู คุณหนูมะลิเป็นคนอะไร
คนงามสวยสวย
ว้าว คุณหนูมะลิเป็นคนงาม คนสวยๆ
อืม
<laughs>
อร่อยมาก
ด้วย อร่อยมาก คุณหนู ฝากช่องด้วย
พอข้ามกดตามให้เรียนได้ยังไงสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
เว้าดีๆตีโป้งก่อน โดย โป้ง โดย โดย อ่า อ่า อ่า
สวัสดี
อ่า สวัสดีนกงามๆ นกงามๆ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายกดตามให้เรียนได้ยังไงอย่าลืมอย่าลืมจะเล่นนอนด้วยนะบ๊ายบาย
อ่า กดหยัง กดกุ้งหยัง
กดตุงกุ้งกุ้งกดตุง
กุ้ง กุ้งกิ้ง กุ้งกิ้ง
ตุงจริงให้กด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 จริงให้มันได้เลยนะกดกดจริงให้มันได้เลยนะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
โอ้ย